ก็สวัสดีจ้ะแชท ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเสร็จนานหรือเปล่า นะครับ พอดีว่าช่องเดิมผมไม่อยู่นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมบ่อยนะครับ ใช่ ผมไปโผล่ใน TikTok บ่อยนะครับ เอาจริงอะไปโผล่ใน TikTok บ่อย ไม่ได้ค่อยโผล่ใน YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวร้ายนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าช่องที่ผมกำลังนั่งทำอยู่ตอนนี้นะครับไม่อยู่นะครับ พอดีว่าโชคร้ายนะครับ เพื่อนมันทักมาถามว่าพอดีอ่ะมีอีเมลนะครับค้างอยู่ในเครื่องมันนะครับ ซึ่งอีเมลนั้นนะครับเป็นอีเมลผมที่ผมใช้ในการทำ YouTube นะครับ มีคนติดตามอยู่ สองพัน ต้นๆนะครับ แล้วก็เป็น TikTok นะครับ แล้วก็พวกงานใน Word Excel ไม่ต้องพูดว่างานในไอตัว Excel หรือ Sheet ใน Google Drive อะไรอย่างนี้มีนิดหน่อยนะครับ เพื่อนมันก็ทักมาถามว่าอขอรหัส Gmail หน่อยนะครับ เอาจริงอ่ะผมก็งงอยู่ว่า เออ มันจะขอไปทำไมวะ ถ้าเผื่อมันจะลบ Gmail ออกจากเครื่องคือแค่ล็อกอินง่ายๆคือถ้าเผื่อใครเคยลบนะครับ ก็จะประมาณว่าลบไอตัว Gmail เนี่ยออกจากเครื่องเฉยๆ โดยที่ว่าไม่ได้ลบอีเมลนะครับ แต่ว่าดันนะครับเพื่อนผมแม่ง <laughs> เอาเยอะไปหน่อยนะครับ มันลบจริงนะครับ <laughs> มันลบทั้งอีเมลนะครับ มันลบทั้งอีเมลผมนะครับ ลบทั้งอีเมล แล้วก็อีเมลพ่วงกับ YouTube นะครับ ก็ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ออกจากเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ออกจากตัว Google ด้วยนะครับ ส่วนอีเมลนะครับ ก็ไปด้วยกันเลยนะครับ คือผมกู้คืนมาได้ก็มีแค่อีเมลนะครับที่ผมใช้งาน แต่อย่างอื่นกู้คืนมาได้ไหม ได้มาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่กู้คืนไม่ได้แน่ๆครับ คือจะเป็น YouTube ผมนะครับ แม่เสียดายเลย ผมเลยต้องอาอาจจะได้มาเริ่มใหม่นะครับ ผมทำ YouTube มาตั้งแต่ สาม ปีก่อน ผมก็ตัดคลิปอยู่ขั้นกลางๆครับ หนึ่งคือไม่ค่อยลงคลิปบ่อยนะครับ สองก็อาจจะลงเดือนนึงอะลงคลิปหนึ่งแน่ๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่องไม่อยู่นะครับ เออเลยจะได้ทำใหม่นะครับ เลยก็จะตั้งชื่อช่องใหม่ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องคิดก่อนว่าจะชื่อช่องอะไรนะครับ ตอนนี้ก็กู้คืนได้แล้วนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คุยแชทบอกกันว่า โอเค เพื่อนบอกให้กำลังใจนะครับ ทำช่องใหม่ก็ได้ ผมก็จะเหลือมาขนาดนี้แล้วก็ทำใหม่ดินะครับ ก็นะเพื่อนก็มาขอโทษขอโพยไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมก็เฉยๆนะครับ ใจนึงเสียดายช่องเก่าไหม ส่วนตัวก็เสียดายนะ เพราะว่าถ้ายังไงล่ะ เพื่อนมันไม่ได้บอกผมนะครับว่าจะเอาช่องนั้น เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่าเพื่อนผมนะครับไม่ได้บอกว่าจะลบอีเมลออกนะครับ <laughs> แม่ลบออกไปขนาดนี้เราก็เสียดายนะครับ ในช่องใหม่ผมอาจจะลงคลิปไม่เยอะเหมือนช่องหลักนะครับ ตอนนี้ก็นั่งทำใจอยู่นะครับ ช่องเดิมไม่อยู่นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปกู้อะไรคืนจากของเดิมด้วย เราก็เสียดายอยู่ ส่วนคนที่ทำ YouTube ด้วยก็จะมีเอ่อกามิ ซี เอช นะครับ จะเป็นฟรีครับ แต่ก็ก็กำลังนะครับ ก็กำลังจะเป็น V นะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น No Fill นะครับ ที่เอ่อชวนมาทำ YouTube ด้วยนะครับ ผมก็ทำไปก่อนแล้วนะครับ สัก สาม ปีนะ ส่วนอ่าผมก็ต้องได้มาเริ่มใหม่อีกแล้ว โอเค ผมคิดไว้ก่อนนะครับว่าช่องใหม่นี้อาจจะ ลงเป็นเกมเป็นแนวซีรีส์นะครับ ประมาณว่าเออผมจะทำเป็น เกมที่ผมอยากเล่นจริงๆอ่ะเอ่ออย่างเช่น Project Zomboid Terraria เนี่ยผมจะเล่น เอ่อให้มันเป็น อี พี อี พี ไปแล้วก็เล่นให้มันจบนะครับ แล้วก็จะมี มานั่งไลฟ์นะครับ หวังว่าสักสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนหรือไม่แน่ปีใหม่ นะครับอาจจะ มีคนติดตามสักห้าร้อยก็ได้เออใครจะไปรู้นะครับ ถ้าเกิดผมอาจจะทางช่องลุงนะครับ ตอนนี้ก็อ่าเครียดอยู่นิดหน่อยนะครับหนึ่งคือ ก็มีคลิปดองไว้เยอะนะ แต่ก็ จะตัดไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเอ่อ คลิปที่มีดอง ไม่เราจะพูดว่าเอ่อส่วนคลิปที่ผมจะดองไว้ลงช่องนั้นก็มีนะครับ แต่เสียดายนะครับ ช่อง YouTube ไปก่อนนะครับแหม่ เลยไม่ได้ดูคลิปใหม่เลย ส่วนคลิปที่ผมลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคลิปก็ส่วนตัวก็เสียดายนะครับ ไม่รู้ว่าจะกู้คืนได้หรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปาไปแล้วสี่นาทีนะครับ ก็จะพูดวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เครียดมากนะครับหนึ่งคือ YouTube ไม่อยู่ สองก็ชีวิตประจำวันที่ตื่นสายชิบหายนะครับ ตอนนี้ตื่นสายชิบหายก็ตื่น ที่บ่ายสามนะครับ ตอนนี้ก็ มานั่งอัดคลิปตอนประมาณตีสองนะครับ พอดีเพื่อน มันอยู่เวลานี้นะครับ ก็ นั่งกู้ได้แค่นี้แหละนะครับ คลิปนี้อาจจะตัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีแผนเล่นเกมไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเกมผี นะครับ เกมผี แล้วก็จะเป็นเกมเอ่อเนื้อเรื่อง แต่ก็คิดอยู่ว่าเกมอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคู่แข่งนะครับ มีคู่แข่งในที่นี้คือมีคู่แข่งการทำ YouTube นะครับ มีคนเพิ่งทำ YouTube แต่เป็น VTuber นี่แหละนะครับ ตอนนี้คนติดตามเขาสองร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเดือนนี้จะแซงเขาได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ถ้าเกิดผมขยันลงกับขยันตัดคลิปนะ ส่วนตัวคือผมไม่ชอบเป็นคนที่ตัดคลิปประมาณว่ามีเอฟเฟกต์เยอะ มีฟอนต์เยอะนะครับ ผมก็แค่จะทำนั่งตัดเช็คเสียง ภาพโอเคไหม ภาพอยู่ข้างกลางสวยไหม นะ ประมาณนี้แล้วก็ปล่อยคลิปไปเลย นะครับ ส่วนตัวก็อยากทำ YouTube เป็นอาชีพนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้นานขนาดไหนนะครับ ส่วน YouTube เนี่ยก็เสียดายนะครับ ไปซะแล้วนะครับ ถึงแม้ ถึงแม้ผมจะวนมาพูดสัก สามสี่ รอบแล้วนะครับ ก็ยังเสียใจอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะหาเวลากู้ต่อไปนะครับ คือผมอยากกู้คืนได้มากเลยนะครับ ให้ดีอะผมก็ไว้ตอนที่ผมว่า อ่า ผมไม่ได้ทำ YouTube เอาใหม่ คือผมกะไว้ว่าตอนที่ผมไม่ได้ทำ YouTube ช่อง พันเก้าร้อย แล้วนะ ผมก็กะจะมาทำช่องแยกนะครับ ตัดต่อคลิปให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มานั่ง live stream นะครับ คิดว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เสียดายนะครับ ไม่ได้ทำแล้ว ทำไมอ่ะ ก็ช่องผมไม่อยู่ นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปาไปหกนาทีแล้ว ผมก็จะพยายามเล่าคลิปให้ได้สัก เจ็ดนาทีถึงแปดนาทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ เอาใหม่ วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ปีพศสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไอ้พวกภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันอ่ะ มันคือวันที่ สิบสี่ เดือนกันยา สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า ช่อง YouTube ทุย ช่อง YouTube ผมนะครับ ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะ ตามสภาพนะครับ ช่อง YouTube ไม่อยู่นะครับ ผมก็อาจจะไปหามัสคอต เอาที่มันเท่กว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวผมว่าก็เท่แล้ว แต่ผมก็อาจจะมีทำอีโมจงอีโมจิอยู่แหละนะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็จะได้แถลงอีกทีว่า เฮ้ย ช่องผมหายไปไหนนะครับ เนี่ยก็นั่งพูดอยู่นี่นะครับ ว่าช่องหายไปไหนนะครับ ก็เล่าไปตอนต้นน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ <coughs> แทบจะไม่มีอะไรพูดแล้ว แต่ตอนนี้ก็พยายามหาเรื่องมาเล่าเยอะๆนะครับ ส่วนมากคือผมก็อยากทำ YouTube นะ อยากทำตลอดเลย ขยันทำอยู่นะครับ ขยันหรือเปล่าไม่รู้ลงคลิปเดือนละครั้งนะครับ แต่ว่า เอ่อ ยังไงล่ะ เราก็ต้องเล่าไปเรื่อยๆให้มันครบ แปด นาทีนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุ สิบเก้า แล้วนะครับ อาจจะไม่เด็กแล้วนะครับ เอาจริงอ่ะ คืออาจจะมีอะไรทำเป็นชีวิตแล้วความจริงก็ยังไม่นะครับ แม่โยงมาเรื่องดราม่าเฉยนะครับ ตอนนี้ก็ศึกษาหาข้อมูลไปเลยครับ อย่างเช่นการตัดต่อ เรื่องรถ เรื่องคอมนะครับ ไปเรื่อย การออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพนะครับ ดูไปครับ คนดูแลสุขภาพเนี่ยนอนตีสองตีสามนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะอีกสักหน่อยก็จะแปดนาทีแล้วนะครับ ก็พยายามเล่าให้มันแปดนาทีนะครับ มีซาวกรอไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะเอาไปตัดอีกทีนะครับ หรือไม่แน่ก็ไม่ตัดนะครับ เป็นแค่แค่คลิปเล็กๆนะครับ ที่ผมจะมาเล่าว่าช่องผมไม่อยู่ <laughs> ย้ำเหลือเกินคำนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ครบ แปด นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็เออใช่ๆผมลืมบอกนะครับ ผมอาจจะมาทำเป็น vlog นะครับ การเล่าเรื่องของผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่าได้นานไหมนะครับ ก็แบบจะเล่าเรื่องประมาณเรื่องสมัยก่อนนะครับ ก็คิดไว้หลายเรื่องแล้วนะครับ ก็คอนเทนต์ที่ผมจะทำก็มีคิดไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ก่อนจบนะครับ ก็ตายละ คลิปนี้ก็จะเกิน เก้า นาทีแล้ว <laughs> ก็แค่นี้แหละ โชคดีครับ เจอกันในยามว่าง